สบายดีทุกท่านยินดีต้อนหับเข้าสูซามต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอการกําเนิดและประเภทีของวรรณคดีเขียนสมัยอาณาจักรหลาวล้า,ลานสางฮ่งเหืองเนะรหวางศตวรรัตที14 5ศตวรรษตที่17รายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นเสิญนทานติดตามหับฝังพร้อมกันเลย นับแต่กลางศตรวรรษที่14 57ประชาชนลาวล้านสร้างเฮดลอนหน้าทีประวัติศาสตร์อันญ,ญ่ำล่วงคือต่อสู้ปกปักรฮักษาและสร้างชาตป,ประเทศให้จเจริญเข้มแข็งโดยภายใต้การนำพาคองบรรดากษัตริย์ลาวองค์ส้ำขันที่ได้ซืบทอดกันมาส้น เจ้าฟางงมเมนกษัตริย์องค์หนึ่งที่ดีเด่นในการนำาพาประชาชนหลาวต่อสู้เพื่อทอนห่มอาณาจักรหลาวลานสร้างเอกภาพและพระองค์ได้นำเอาศาสนา,า,าพุทธนิกายฮินยานเข้ามาเพื่อแพร่อยู่ในอนาณาจักรหลาวลานสร้างเป็นผู้ทำอิฐพร้อมนั้นพระองค์ยังเป็นผู้ให้กำเนิดวรรณคาดีเขียนของศา์บททำอิฐอีกด้วย เจ้าผูท้ทิสลาดและเจ้าใสาย,ยเซตธาทิลาดมีซื้อเสี่ยงเนอดานการซืบตอนำผาประสะสุลลาล้านสร้างปกปักรักษาเคตดนำแดนดินด้วยการตีต้านและทับมางก,กลอุบายแพยอำนาจคค้งศักดินาตางดาวให้แตกถลายพร้อมนั้นก็ได้สร้างสร้างพัฒนาประเทศให้เก้า นาถันสมัยเป็นต้นเมนการปรับปรุงเมืองเซียงทงเมืองล่วงพบางในปัจจุบันการสร้างพื้นท่านวัฒนธรรมวัตถุบูรารและการพัฒนาเมืองเวียงจันทร์ให้กลายเป็นนครล่วงเวียงจันทร์เจ้าสุริยะบุญซ่าธรรมมิกราช พระองค์เป็นผู้ที่มีพุนงานดีเด่นในการพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมและวรรณคดีข้องตาดติดพันกับการทรงเสริมพุทธศาสนาอาจวาวไดว่าบทวรรณคดีเขียนส่วน่ายที่กำเนิดมาในสมัยอาณาจากักรลานสร้างเจริญหุงเหองแมนกำเนิดในสมัยนี้ ข้อเสืนทานทับฟังการกำเนิดและวิวัฒนาการข้องวรรณคดีเขียนวรรณคดีเขียนข้องหลาวกำเนิดและข่ยายตัวผ่านมาเป็นเวลาดนานแล้วแต่บรรดาบทวรรณคดีที่แตงขึ้นในสมัยอาณนะาจักราหล่าลาน้างเจริญฮุ่งเหืองซึ่งพวงเห่าเห็นอยู่ในสมัยปัจจุบันล้วนแต่เป็นบทที่ได้จุดกายคืนบ่จากวาเท่าได้เทือ บทวรรณคดีสมัยนั้นเพิ่นได้เขียนเซเบอร์ลานเหตุเป็นผูกเป็นมัดเอิ้นวานั่งสือผูกหรือนนั่งสือเบอร์ลานและได้หักส่าไว้อยู่ตามวัดวาอาหามต่างๆบรรดานั่งสือผูกเหล่านั้นโบคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศและการเวลาทีผุโดกเนาเป่อยสุ่นเสียไป เทิ่งยังได้กดตามบรรดานักค้นคว้าวรรณคดีหลาวก็ได้ยังยืนสัวข่าวว่าบทวรรณคดีเขียนสบับทําอิดข้องหลาเมนคําโอวาตข้องเจ้าฟ้างุมพระองค์ได้ประทานต่อประสาสนในโอกาสจัดการสล่องใส่สนะยางคึกคืนและเงยโตมาห้ห,หลานยูทีเวียงจัน์ ร่างจากการทอนโ่มประเทศสตาร์สรัมเจอย่างสมบูรณ์ปีขอซน่งนอยห้านอกจากการค้นพบคาโอวาทคองเจ้าฟ้างงมแล้วมาฮอดเดี๋ยวนี้ยังบทันมีนักคนคว้าทานได้สาาม,มารถคนพบบทวันณักคดีอื่นที่เขียนก่อนศตวตรรษที่14หรือก่อนเจ้าฟ้างงม ในศตรวตรรษที่15สภาพประวัติศาสตร์และสร้างคมหลาวก้าวเข้าสู่ระยะการปรับปรุงประเทศห้าเข้มแข็งทุกด้านนับทางด้านแนวคิดจิตใจฉะนั้นศาสนาพุทธจิตีเจ้าฟ้างุ่มนำมาเพื่อแพร่ในสุมปี60ข้องศตรวตรรษที่14ได้หับการซืบทอดและขายายตัวอย่างกว้าง คำพีต่างๆของพุทธศาสนาส่วนหนึ่งเป็นภาษาบาลีทึกแปลออกมาเป็นคำภาษาลาวศตวตรรษที่16ถือว่าเป็นศตวตรรษที่ฟื้นฟูและประปับปรุงประเทศให้ยืนหยุงเป็นเนื้อหนาต้นต่อแห่งสีวิตสร้างคมลาวเป็นพ้นสะท้อนโดยกลงโตกับการวิวัฒนาการของวัน,นักคดีเขียน ในศตรวรรษที่16นี้พระมห้าเทพล่วงก็สําำเร็จในการแต่งนิฐานคุนบุลมพระสร้างคลาดแปลเรื่องปัญจตันตะหรือว่านางตันไตพระอาลิยะวังโซแต่งนิฐานพระแก้วนิทานพระบางนิฐานพระแซกคำ นิฐานพระแกนจันและนิฐานคุ้นบุลมสบับที่ซ้องศตวตรรษที่สิเจ็ดเมนไหลยะแห่งการขยายตัวขึ้นสู่ยอดสูงข้องวรรณคดีเขียนบรรดานักประพันธ์และนักกวีข้องลาวในประดิษฐ์แตงบทวรรณคดีประเภทขำห้อยกองเส้นเรลืองสีทนนางแต่งอ่อนเท้าหุงเท้าเจืองจันทคาต กาลเกตสิ้นไสกาปูซ่อนล้านล้านซ่อนปูอินทิญานซ่อนลูกและเรื่องอื่นอๆส่วนประเภทที่แต่งเป็นคำห้อยแก้วมีเรื่องเซี่ยวสวาดนางตันไตมะโ้สดเป็นต้น บทรวรรณคดีต่างๆที่ก่าวมานี้มีบางเรื่องก็ยืมลือล็อกแบบบางยางมาจากวรรณคดีอินเดียบูฮานแล้วเอามาสร้างเป็นเรื่องมา่บนพื้นท่านสีวิตตัวจริงข้องสร้างคมานะ่มเหล่าเนสมัยนั้นเซน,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 นเรื่องพลักพลามที่ก้าวมานี้เป็นวิวัฒนาการโดยโย่ข้องวรรณคดีเขียนในะสมัยอาณาจักเหล่าล้าน ตั้งแต่ศตวรรษที่14ถึงศตวรรษที่17ต่อไปเสือนทานหัฟฝังประเภทวรรณคดีเขียน บทวรรณคดีต่างๆที่กำเนิดและขยายตัวยูเนสมัยอาณาจักรลาวล้านสร้างฮวเหืองนั้นมีจำนวนล่วงลลยมีไล่เนื้อหนอและไล่ประเภทบทต่างกันอิงตามหัวเรื่องและเนื้อหนยข้องบทประพันธ์อาจแบ่งออกเป็นสี่ประเภทีอย่คือหนึ่งวรรณคดีประวัติศาสตร์แมนบทวรรณคดีที่มีหัวเรื่องและเนื้อหนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของลาว วรรณคดีศาสนาแมนบทวรรณคดีที่มีเนื้อหนาหับซื้ในการเพื่อเ่ศาสนาพุดธ้ามวรรณคดีคำสโตนแมนบทวรรณคดีที่มีเนื้อหนศึกษาอบหมสิทธซ้อนหลักธรรม,มะจริญาญา่าต่างๆขล่องสมัยศักดินาสีกวีนิยาย แมนบทวรรณคดีที่แตงเป็นคําห้อยกองหรือว่าคํากอนนิยายเพื่นจิตแบบบูหารวรรณคดีเตละประเภทที่กาวมาข้างถึงนี้ต่างก็มีลักษณะพิเศษทางด้านเนื้อหนาและหูการประดิษฐ์แตงแต่มีการพักผันกันอย่างสนิทแน่นและมีพุ่นสะท้อนซึ่งกันและกันอย่างลึกซึง้ง ผ่านไปนั้นท่านได้หับฝังการกำเนิดและประเภทข้องวรรณคดีเขียนสมัยอาณาจากักรลาวล้า,านซ้างฮุ่งเหืองในศะตรวรรษที่14บห้าศตรวรรษที่17บเข้อคบใจข้อมูลจากสถาบาันคน้นคว้าวิทยาศา,ศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในะคลิปต่อๆไปพวกเหาจะมานำสเสนอรลยละเอียดของแต่ละ ประเภทปรรณคดีเขียนสมัยอาณาจักรลาวล้า,ลานส้างฮวงเืองสุทานฝังวังว่าทานจะติดตามหับฝังกันเนะข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเหืซ้ำต่อเด้อทานจึงจะได้หับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำ แล้พบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี